วยงามมากครับ นะนี่ที่ที่ผ่านมานะครับพวกเราจัดได้สวยมาก ไปนั้นก็ฝากพวกลูกไว้นะที่นี่ด้วยนะที่โดยเฉพาะพวกเรามา วันนี้อำเภอ เพิ่งจะเข้ามาวันนี้ด้วยอย่างอำเภอหนองหงส์ผมเนี่ยอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์อย่างเราเพิ่งจะเข้ามาวันนี้เป็นวันแรกก็อาจจะยังไม่รู้กฎระเบียบการปฏิบัติเวลาเราเดินเวลาเราตั้งพัดเวลาเราตั้งพัดขึ้นไปนะครับจะไม่มีจะไม่มีขาตั้งพัดนะครับรูปข้างหน้าวางก่อน รูปข้างหน้าวางไว้ข้างหน้านะครับหันตลับหันพัดของเราเนี่ยไปทางพระประธาน แล้วก็รูปที่รูปรูปต่อไปก็วางทับองค์ที่องค์ที่องค์ที่สององค์ที่สามองค์ที่สี่ไล่ไปเรื่อย แล้วเวลาจับมันก็ขึ้นมาแล้วเวลาจับพัดตั้งพัดขึ้นมา
อาจารย์เจ้าคุณพระวชิรกิตติบัณฑิต
ให้เก็บเสียงให้มากที่สุด บางวันเนี่ยผมมานี่ทุกๆวันเลยครับ
รองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าวาดวัดนายาว
ยกเว้นวันไหนที่ผมเสียงไม่ดีผอ.ไม่อนุญาต
อำเภอหนองหงส์
เสียงผมเสียงหาย
วันนี้ท่านได้สอน
บางวันเสียงเวลาตั้งพัดขึ้นมาครับเสียงมันดังเสียงมันกระทบกันเนี่ย
วิธีการตั้งพัดและการ
ขาพัดเนี่ยนะขาพัดมันกระทบกันมันก็เลยดัง
จับพัดยศ การถือ
ไปนั้นเราจะจับพัดตั้งพัดขึ้นมาวิธีไหนที่ให้มันเงียบที่สุด
ท่านได้สอน
นะให้มันเงียบที่สุดและดีที่สุดนะครับก็ฝากไว้อย่างนี้นะครับนะก็เท่านี้แหละเวลาลุกเหมือนกันนะครับเวลาลุกก็ลุกไปข้างหน้าเราเดินเราลุก
แด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เก้าสิบสามรูป ท่านได้สอนในพิธีการตั้งพัดยศ ในวันนี้
หันหน้าไปที่พระประธานแล้วก็ค่อยเดินตามไป
วัน จันทร์ที่สิบ
โค้งไปตามแถวที่ผมเดินแถวที่หนึ่งครับ
เดือน พฤศจิกายนพุทธศักราช
เดินไปข้างหน้าไป
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไม่ใช่ว่า ใกล้ประตูออกเลยไม่ใช่นะครับดูแถวที่หนึ่งที่สองที่สามเขาแล้วมันจะเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามครับเพราะฉะนั้นระเบียบทั้งหลายความสวยงามทั้งหลายอยู่ที่เราพร้อมกันครับนะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ
ท่านได้สอนพิธีการตั้งพัด
ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวงั้นขออนุญาตนะคะ ได้เวลาแล้วขออนุญาตนิมนต์แถวที่หนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยว นิมนต์แถวที่หนึ่งเลยนะคะสิบหกรูปค่ะสิบหกรูป